สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมจรัญแชนแนลนะครับ
คลิปนี้นะครับผมก็เอาขวดน้ำพลาสติกเก่าๆที่ทิ้งแล้วที่ไม่ใช้แล้วเอามาทำการปลูกต้นหอมโดยไม่ใช้ดินนะครับ ปลูกต้นหอมแบบนี้นะครับเราสามารถปลูกได้นะครับแต่เราก็จะได้กินต้นหอมสดๆแบบปลอดสารพิษนะครับ ปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกแบบง่ายๆ
มีวิธีทำอย่างไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะครับ Let's go สำหรับวัสดุที่ใช้นะครับ ก็มีขวดน้ำดื่มนะครับ ขวดน้ำดื่มเราจะใช้ขวดเล็กก็ได้ขวดใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับ ต่อไปก็เป็นหอมแดงนะครับหอมแดงที่อยู่ในครัวเรือนของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องอธิบายนิดนึงนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านต้นหอมหอกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็รากนะครับ เรามาทำการปอกเปลือกอ้อมกันเลยนะครับ นี่ครับเราก็ปาดนิดนึง ปาดส่วนที่ต้นหอมหอกนะครับ เราก็ปาดออกแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ ส่วนด้านรากนะครับ เราก็แตกนิดนึงนะครับ ใช้มีดปาดๆนิดนึง ที่เป็นจุดดำๆนะครับ เราก็ปาดนิดนึง นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ปอกแล้วนะครับ ส่วนด้านรากนะครับ นี่ส่วนด้านตอนน้อมหอกนะครับ เมื่อเราปอกอ้อมเสร็จนะครับ เราก็ทำการตัดขวดนะครับ เราก็กรีดฉลากออกก่อนนะครับ นี่นะครับขวดที่เราตัดก็เราก็ตัดประมาณข้อที่สองนะครับ พอเราตัดขวดเสร็จนะครับ เราก็นำฝ้าขวดมาสวมแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวมแบบนี้ แล้วก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เราก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำให้มาตรงที่ปากขวดนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อ้อมที่เราปอกไว้นะครับ เราก็นำมาวางนะครับ นี่นะครับ วางแบบนี้นะครับ ผมก็สาธิตทำให้เพื่อนๆดูหนึ่งขวดนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกโดยไม่ใช้ดินนะครับ ก็เสร็จขั้นตอนการปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกนะครับผม ระดับน้ำเราเติมไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันอีกครั้งหลังต้นหอมออกนะครับผม นี่ครับต้นหอมอายุสิบสี่วันนะครับตอนนี้ต้นหอมก็พร้อมเก็บรับประทานได้แล้วนะครับผม ปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกการดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมเราก็เติมน้ำไว้ในขวดนะครับต้นหอมก็จะออกราก ดึงน้ำขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับ แล้วเราก็จะได้ต้นหอมที่อวบที่ห้ามที่สวยแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยนะครับเราสามารถปลูกต้นหอมบนคอนโดหรือห้องเช่าบ้านเช่าได้นะครับปลูกต้นหอมไว้กินเองนะครับปลูกต้นหอมแบบนี้ช่วยประหยัดหอบลดค่าใช้จ่ายนะครับ ปลูกต้นหอมไว้กินในครัวเรือนนะครับ เราได้กินต้นหอมสดๆแบบปลอดสารพิษนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับปลูกต้นหอมในขวดพลาสติกโดยไม่ใช้ดินปลูกง่ายโตไวนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ